บุรีรัมย์ครับผม
เหรอ ติดนานยังเนี่ย
ก็นานแล้ว
เหรอ
น่าจะมีเจ้าหน้าที่มาบริการนะครับ
อ๋อ
เนาะ
มาจากไหนครับเนี่ย แล้วจะไปไหนครับ ไปสุรินทร์เหรอ
ตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ตามกันไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆนะครับ อย่าแซงนะครับ อย่าแซงจนกว่าจะพ้นเขานะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ รถวิ่งได้หนึ่งช่องจราจรนะครับจนกว่าจะพ้นเขานะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ไปช้าๆนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ อย่าแซงนะครับ อย่าแซง ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆนะครับ อย่าแซงนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ อย่าแซงนะครับ จนกว่าจะพ้นเขานะครับ จนกว่าจะพ้นเขานะครับ ตามไปเรื่อยๆนะครับ รถเราวิ่งได้หนึ่งช่องจราจรนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะพ้นเขา